ที่ค่ายมวยเกียรติธงยศครับ70 ครั้งชนะ 60 แล้วก็แพ้ 10 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับปลายฟ้า ส.แสงชัยนะครับ นายปลายฟ้าธนชัยนักชกจาก101ดีกรีนี่แชมเปี้ยนนะครับของชมรมมวยสยามภาคอีสานหัวหน้าคณะผู้จัดการครับคุณปกครองนาทองคำนะครับแล้วก็มีท่านพันตำรวจโทธนศักดิ์ปัตตาเนนะครับหรือว่าสารวัตรหนึ่งครับนี่ครับนายตำรวจรักมวยอีกท่านหนึ่งครับสารวัตรหนึ่งท่านพันตำรวจโทธนศักดิ์ปัตตาเนให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย มาหาดหลวงมวยไทยยิมครับนักชกที่ชื่นชอบตะวัน ครับคู่นี้คู่แรกเดือดคู่แรกเดือดติดตามเลยครับต้องขอบคุณทาง CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันขอบคุณผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับ 028008000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง 5 ดาวบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายแล้ววันนี้ต้องขอบคุณ GSV มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
มาอีกคู่หนึ่งครับขยับเวทขึ้นมาจากคู่แรก103คู่นี้106ครับเพิ่มเวทเพิ่มน้ำหนักก็ต้องเพิ่มความมันความดุเดือดแล้วครับอย่างที่บอกครับโอกาสนับน็อกค่อนข้างสูงเดี๋ยวดูครับยกแรกซ้ายกับขวานี่ครับ ซ้ายขวาก็เป็นทางด้านของลาวสตาร์ครับฝ่ายแดงส่วนซ้ายนี่ปลายฟ้าครับหนักๆแรงๆทั้งคู่ครับบอส
ประเภทต้นจัดทั้งคู่เลยนะครับ ลาวสตาร์กับพี่เขาเมืองลาวนี่แหมขาแรกขาลุยเลยนะครับนักสู้จากฝั่งสปป.ลาวครับ ปลายฟ้านี่101นะครับ106 ปอนด์เท่ากัน แล้วก็พี่เปิ้ลนครฝากมานะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับ17 มีนาคมครับ คุณนพรัตน์ศรีพรหมนะครับในอำเภอเกาะลันตาแล้วก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอำเภอเกาะลันตาประกบคู่มวยโดยพี่เปิ้ลนครนะครับคู่มวยยอดเยี่ยมเลยนะครับในศึกสยามไฟท์รวมพลคนรักเกาะลันตาครับแสนซนเนชยาเป็นคู่เอกนะครับแล้วก็มีคู่ประกอบรายการที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ว้าว
ชาวเกาะลันตาครับไปรับชมกันได้นะครับขอบคุณพี่เปิ้ลนครขอบคุณคุณนพรัตน์ศรีพรหมด้วยนะครับในอำเภอเกาะลันตาครับที่ทำให้คู่มวยดีแบบนี้เกิดขึ้นครับ
นี่ครับพรุ่งนี้ FC พี่เปิ้ลครับไปติดตามกันได้ที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่โอ้ย มานี่ครับทำไมฟอร์มหลังๆเขาถึงไม่ค่อยครบยกดูการออกอาวุธทั้งคู่คุณติ๊บดู
ว่าซ้ายครับซ้ายหนักๆของปลายฟ้าครับ หน้าหวาดเสียว ขวาแรงๆของลาวสตาร์ก็น่ากลัวครับแม่นี่เป็นยกแรกครับเราได้เห็นแล้วครับหนักๆแรงๆของทั้งสองคนแต่ว่ายังไม่แม่นยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับยังคำเป้าคำทางกันอยู่ครับบอส
ขวานี่กางเกงสีแดงนะครับซ้ายกางเกงสีน้ำเงินครับใครได้ติดตามมวยเด็ดสังเวียนเดือดผลงานล่าสุดปลายฟ้าโอ้ซ้ายเปี้ยงเดียวครับเช็คบิลเลยนะครับเพชรน้ำหนึ่งวีรยุทธ์ฟาร์มนี่ หล่นแล้วหล่นอีกครับเป็นมวยที่ใช้หมัดซ้ายได้ดีนะครับแต่ว่าวันนี้เจอกับกระดูกขัดมันอย่างลาวสตาร์นี่แม่ต้องดูเลยนะครับว่าจะผ่านได้หรือไม่ได้ครับ
นี่ครับมากรรมการบอกคนมาแยกก่อนแยกก่อนครับออกอาวุธกันไม่ถนัด นี่ครับ หมดยกแรกพักแป๊บเดียวครับ สตาร์ททุกวันไปกับโยซ่าแบตเตอรี่ขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันเครื่องดื่ม M150 ซุปเปอร์กาแฟคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดเครื่องดื่มโสมเกาหลีตังกุยจับ GSD ตาโสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยโสมโอทีครับโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิขอขอบพระคุณครับ
ตามมาต่อครับยกที่2ครับยกแรกเราเห็นไปแล้วครับความหนักความแรงซ้ายกับขวาครับลาวสตาร์ขวาฝ่ายแดงครับปลายฟ้าซ้ายฝ่ายน้ำเงินแม่จังหวะนี้พลาดไปนิดขอโทษขอโพยครับเนี่ยครับแม่แท็กมือกันไปให้อภัยครับนี่คือกีฬาของลูกผู้ชายครับ
นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับกรรมการธงชัยกิจดำรงวินิจกุลนะครับด้านล่าง3ท่านให้คะแนนมีปรเมศ ตึกดีสัตราสุภาสัยและก็จิรศิลป์ศิละรัศกุลครับแหมกรรมการด้านล่าง3ท่านจะได้โชว์คะแนนหรือเปล่าครับคู่นี้
จะได้เห็นหรือเปล่าจะได้เห็นไหม
ใช่ครับโอ้โหหนักแรงโอ้หมัดมา
ดูมาแล้วโอ้โห
เอาละครับเอาละครับแบบนี้น่าจะมีเรื่องแล้วครับ
บอม หมัดขวากับแข้งซ้าย
มีเรื่องแล้วมีเรื่องรุ่นพี่ลาวสตาร์เดินเบียดเดินขู่ไปเลยครับแต่เดี๋ยวดูซ้าย101มาซ้ายเมืองเกินร้อยมาเขาบอกว่าซ้ายผ่านตลอดซ้ายชำหมังอีกคนนึงครับโอ้โหแต่ว่านี่ครับลาวสตาร์โอ้ยมาดูครับเดี๋ยวใครโดนของใครเดี๋ยวใครโดนของใครคุณเต็มเดี๋ยวดู
โอ้โหบวกศอกซ้าย อ้าวปลายฟ้าตั้งรับก็จริงครับแต่ว่ามาซ้ายศอกซ้ายนี่เชื่อถือได้ครับลาวสตาร์ไม่สนครับอยากมีเรื่องครับเล่นของหนักของแรงครับเหมือนค้อนปอนแล้วครับหมัดขวาเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวดูครับผ่านไปครึ่งทางยกที่2ตื่นเต้นเหลือเกิน
โอ้จุดแข็งจุดขายของลาวสตาร์นี่คือลูกเตะเจาะยางนะครับ ว่าเคยเตะมนแคนบูมเด็กเซียนโอ้เกือบแย่ไปเหมือนกันนะครับปลายฟ้าเจอลูกว่าเตะขาแล้วจะทนได้หรือไม่ได้อันนี้น่าสนใจเลยครับ
ดู นี่ครับโอ้โหซ้ายไป ลาวสตาร์ฟันล่างแล้วก็ วงในมายัดแขนไล่สู้กันอยู่แล้วก็ศอกมาเลยครับมาถ้ามีแผลแตก
โอ้ศอก นี่ไง
ไม่ต้องห่วงครับโอ้ยสวัสดิการจากแอนตาซินครับเข็มละ500 บาทเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนี่ 10,000 บาทครับจระเข้ฟาดหางรับไป 30,000 บาทครับโดยแอนตาซินนะครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมครับ
สายชายโครงของปลายฟ้าขวาเตะเจาะยางของลาวสตาร์เอาดูแม่แข้งเนี่ยหนักๆแรงๆทั้งคู่แล้วก็ข้างบนเนี่ยหมัดเนี่ยต้องบอกว่าน่ากลัวน่าหวาดเสียวทั้งสองคนครับอยู่ที่ว่าใครจะมือตกการหล่นและพลาดก่อนครับออส
ถ้าโดนจุดโฟกัสเต็มๆนี่มีสิทธิ์เลยนะครับเจออีกทีหนึ่งห้องแพทย์เลยครับศอกฟันไปซ้ายคืนนะครับปลายฟ้าของฟรีไม่มีครับ106
โอ้โห ศอก
ปอนด์นี่ จากัวนะครับจากัวยืนรออยู่มังกรเพชรยืนรออ้ยู่
เสียบโอ ย
หมดยก2พักแป๊บเดียวครับ
ขอบคุณนะครับทาง อุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายแล้วอุ้ยคุณจินเจเจมอบรางวัลเพิ่มเติมมาครับมาไต่ก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับ 20,000 บาทเข่าลอยและจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทโดยเจเจปอซาวน่าเจเจปอไก่ชนพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นแล้วก็ท่านใดที่มารับชม True4U แจ้งเจ้าหน้าที่ครับบอกว่ารับเป็นแฟนมวยของ True4U ช่อง 24 เนี่ยมีส่วนลดที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดมิกเซอร์นะครับ 50% ครับโอ้ย
โอ้ย เอานับเลยครับแต่กระจับไม่ฟาวแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โห เอายังไงครับมองหน้าเลยครับ ทางด้านของปลายฟ้าเอาโอ้โหเสียหายเลยครับออส
โอ้ยโดนนับ
เสียหายเลย
8 โดนนับ8เลยนะครับ เตะเข้าไปเดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับจังหวะนี้จะเอาให้อยู่เลยหรือเปล่าครับลาวสตาร์ฝืนไม่ฝืนครับปลายฟ้าบวกบวกเป็นบวก
เอาเอา เอาเอาโอ้โห
เสียหลักไปอีกครับ
มานี่ครับมาเดินเดินเดินเบียดเดินบทเข้าไปใหญ่เลยครับลาวสตาร์
โอ้โห
มาเดี๋ยวช่วงหมดยกเดี๋ยวเราดู VAR
เอา
อุ้ยนี่
หมัดซ้ายบวกอยู่
มาแต่ว่ามีโอกาสได้ตลอดทั้งคู่ครับมาคู่นี้
เอา ดู
ปลายฟ้า
เอา
รอดักซ้ายแต่ว่าลาวสตาร์เร่งจะเอาน็อกเลยครับตอนนี้
เอา เอาเวลายังเหลือครับครึ่งทางแล้วยกนี้ก็เพิ่งครึ่งยกเท่านั้นครับเดี๋ยวดูครับลาวสตาร์มีบูดุดันออกไม่หยุดก็จริงแต่จุดอ่อนของเขาคือการป้องกันตัวครับปลายฟ้าเองหนักแรงอยู่แล้วครับซ้ายทั้งแถบได้จังหวะดีๆมีโอกาสพลิกเกมได้เหมือนกัน
แต่ว่าปลายฟ้านี่ต้องเอาให้รอดยกนี้
โอ้ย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 ทำท่าไม่ดี
อาการ
เอา
เนี่ยครับโดนช่วงล่างโด
เอาเอามันจักกะจี้
นช่วงล่างโดนช่วงล่างอ้าวรอดไม่รอดครับมาฝืนไม่ฝืนดักแทงไปทีหนึ่ง
มันสะดุ้งมันยังไง เงียบไป
โอ้โหโอ้โหนี่ครับ นี่แหละครับมาอย่างที่คุณติ๊บกับคุณออสแจ้งไว้อาจจะไม่ได้ยินเสียงระฆังยกสุดท้ายเพราะใส่กันแบบนี้ครับดูครับปลายฟ้าโอ้ยดักแทงซ้ายสวยเลยครับลาวสตาร์ไม่สนไม่สนครับเดินเคาะเคาะบนลงล่างไปเรื่อยเลยครับ
โอ้โห ชนต่อ ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงแล้วครับลาวสตาร์นี่เหมือนว่าจะเร่งครับตรงนี้นี่พลิกครึ่งทางครับแต่ว่าพอเร่งไปแล้วดูปลายฟ้าครับออกอาการไม่ดีแต่ยังมีแทงซ้ายสวนมาน่ากลัวอยู่ครับ
โอ้อีก30วิครับอาการยกนี้ของปลายฟ้าต้องบอกว่าโอ้เข้าขั้นวิกฤตเลยครับ
โอ้โห แย่เลย
เข้า ICU แต่ว่าใจยังสู้ยังบวกอยู่ขาครับขากับหมัดเอ้าขาดึงเอาถีบไว้รอดไม่รอดปลายยกแล้วปลายยก
ยังไม่ยอมยังไม่ยอมเอ้า เวลา โอ
ไม่รอดครับไม่น่ารอดครับ
้ย เอาพยายามจะกัดฟัน ยังไม่ยอมครับอาจารย์ผมยังไหว อยู่อาจารย์ขอโอกาส
มาปลายยกปลายยกปลายยกแหม่ขอให้รอดก่อนแฟนๆบอก FC น้ำเงินบอกขอให้รอดก่อนรอดไปก่อนรอดไปก่อนตอนนี้ปลายยกโอ้โหแต่ว่าดูมาถอยหนีปูเลงปูเลงเลยครับโอ้ย
เอา
ทั้งฟันขาทั้งต่อยลำตัวโอ้เดี๋ยวต้องดูยก4ยก4แต่ไม่แน่นะครับโมเมนตัมมันคล้ายๆว่าลาวสตาร์เนี่ยมีโอกาสชนะน็อกแต่ว่าเจ้าปลายฟ้าแกรอดักอยู่นะคุณติ๊บไม่แน่เหมือนกันครับไม่แน่
ปิดเกมไม่ได้ ครับ นี่คือสิ่งที่หลายๆคนกลัวครับโดยเฉพาะ คนที่ร่วมขบวนรถไฟไปกับลาวสตาร์ครับออส
เชื่อว่าได้ลุ้นได้เสียวครับอะไรก็ยังเป็นไปได้ครับเวลาเหลือ2ยกเลยครับให้น้ำก็น่าจะหายเสียวขึ้นมาครับแม่เพราะว่ายกที่แล้วนี่พอโดนขาแล้วแกทำหน้าเหมือนแบบบอกบุญไม่รับเลยครับทางด้านปลายฟ้าครับ
<laughs>
นี่ครับโอ้โหแม่เริ่มฟื้นเริ่มดีขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหยกที่แล้วนี่แม่ไปเป็นพ่อบุญลับครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แม่เรียกว่า ลุ้นนับเดียวอาจจะไม่พอครับตอนนี้นี่แบบต้องหวังถึงน็อกเลยนะคุณติ๊บฝ่ายน้ำเงินเนี่ย
ถ้าตามทฤษฎีก็ต้องน็อกอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับปลายฟ้าครับแต่ว่ามีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าไฟก่อนหน้านี้เขาเอาชนะคู่ต่อสู้ยก5เหมือนกันพี่บอลก่อนหน้านู้นไฟนะครับเอาจังหวะนี้เตะกระจับยังไงครับลาวสตาร์ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้ครับกรรมการปล่อยให้เกมเดินต่อ
แต่ว่าไม่ฟาวนะครับว่าเตะเอาสวนหมัดอ้าวโมโหต่อยไปเลยครับแต่ดูว่าพละกำลังของทางด้านปลายฟ้านี่ก็ลดลงไปเยอะเลยครับจังหวะออกแล้วมันไม่หนักเหมือนช่วงต้นเกมเลยครับ
นี่ครับลาวสตาร์ก็อยากปิดเกมสั้นครับ โอ้โหนี่ครับไม่ไหวจริงๆครับโอ้โหนี่กรรมการยุติการชกไปในยกที่4ครับ โอ้โหดูครับมาก็โดนไปหลายจุดหลายตำแหน่งครับแล้วก็โฉมหน้าผู้ชนะนี่ครับลาวสตาร์เกียรติธงยศครับ โอ้โหเนี่ยครับจอมดุเลยครับ นักชกจากประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวแล้วเราดูภาพช้าครับดูภาพช้า โอ้โหนี่ครับมาแกก็รอดักรอบวกอยู่ครับปลายฟ้า โอ้โหพอโดนเยอะๆแกก็แบบฉลาดรู้จักผ่อนครับแต่ว่าดูครับว่า มันดูครับจังหวะ
โดนหนักจริงๆครับพี่บอลสะสมเขาพยายามจะยื้อจะฝืนแล้วครับแต่ว่ากรรมการดูแล้วไม่ไหวจริงๆครับ
ครับคุณติ๊บ
save ความปลอดภัยนักมวยไว้ก่อนดีกว่าครับ
นี่ครับ รู้พอรู้ว่า มากรรมการท่านดูแล้วครับ